ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ MAXCLINIC Synergy Effect BTX Ampoule กันค่ะ ซึ่งถือว่าได้รับการพูดถึงเยอะแยะมากมายในโลกโซเชียล
ค่ะ
ของประเทศเกาหลีค่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องไปถึงเกาหลีแล้วค่ะ ใน ที เค Mall ของเรานำเข้ามาในประเทศไทย
อืม ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เขามีแบบรีวิวเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งที่กาอินได้อ่านเมื่อกี้คือเขาบอกว่าใช้ไปแค่เจ็ดวัน แล้วก็ได้เห็นผลแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าผิวมันเหนียวขึ้นด้วยบ้างค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
แต่ว่ามันเหนียวไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะคะเหนียวเหมือนแท่งๆ
ค่ะ
อ๋อ
แบบเนี้ย
ยืดหยุ่นดี
เหมือนเด้งดึงผิว
กระชับใช่
เออ
กระชับขึ้น
ใช่ค่ะริ้วรอยก็หายแน่นอนนะค
ค่
ค่
ะ
ะ
ะ แต่มีคนรีวิวเยอะจริง ๆ เลยเนาะในโลกออนไลน์อะ
ใช่ค่ะ
น
เพียบเลยอะ
ี่
เขาบอกว่าเขาใช้ตอนเช้าและตอนเย็นเขาแบ่งครึ่งจากขวดขวดหนึ่งในนี้
อืม
อือฮ
นะคะก็
ค่ะ
ึ
เลยแบบใช้ได้ตอนเช้าและตอนเย็นด้วยกัน
อ
ค่ะ
ืม
ค่ะ
อ
ค่ะ
นี่ โอ้โห
ืม
เรียกว่าจะต้องแบบใช้แล้วเห็นผลกันจริงมากๆเลยถึงได้แบบว่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
กล่าวขานกันเยอะแยะมากมายในโลกออนไลน์นะคะ
เนาะแล้วอย่างงี้เขาจะเรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
โบท็อกซ์ แบบทาได้ไหมอะใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ไหม?
โบท็อกซ์แบบทา
เออ
คนเกาหลีเรียกแบบนี้นะคะโบท็อกซ์แบบทาเพราะว่าอันนี้ได้เห็นผลเหมือน
อืม ค่ะ เหมือนฉีด
ฉีดโบท็อกซ์
เหมือนโบท็อกซ์ที่แบบยก
แต่ว่าไม่ต้องเจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องเจ็บแล้ว
กระชับ
อืม
ก็นอกจากได้อะไรนะคะแบบแบบตึงกระชับ
ค่ะ ยก
ดึงกระชับ
นะคะ
กระชับค่ะ
ขึ้น
เขาได้แบบความฉ่ำวาวบนผิวหน้าด้วยค่ะก็เลยจริงๆมันได้เห็นผลเยอะกว่าบทฉีดโบท็อกซ์จริงๆนะ
อืม นี
อื
คะ
่
มค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ MAXCLINIC Synergy Effect BTX Ampoule ก็ยังช่วยเก็บกักน้ำในผิวในรูปแบบของไลโปโซมค่ะ ถ้าถามว่าไลโปโซมคืออะไรนะ ต้องบอกเลยว่าไลโปโซมก็คือการนำพาสารอาหารสำคัญสำคัญเข้าสู่ชั้นผิวหนังแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นสารสกัดต่างๆ ก็เลยออกฤทธิ์ได้อย่างดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ และเพราะเชื่อว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะโอเคหรือเปล่า
ปัญหาผิวก็ยิ่งตามมาเหมือนกันใครที่มีปัญหามากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ลองเปิดใจ เอ่อ เปิดใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้ในรายการ ที เค Mall ก็เสนอราคาให้กับคุณผู้ชมเป็นราคาพิเศษด้วย เพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งเซตค่ะ
ค่ะ